สวัสดีจ้า วันนี้วันที่สองสองหรือสาม สอง สิงหาคม เมื่อสเตเขาป้ามาหาเห็ดอยู่ที่ กระสังนะคะ บ้านกุดใหญ่ ลำชีนะคะลำชีกระสังเขานี่แหละ กระสังน่าจะเป็นสุรินทร์เนาะ ไปจ้าหาไปรุ่นกันว่าเขาจะได้เห็ดบ่จ้าไปจ้า ผึ้งหวานจ้า
หาใส่น้ำปลาแล้ววะ
ผึ้งหวานจ้าผึ้งหวาน
แต่มันออกก็ออกได้แหละ
นี่จ้า ผึ้งหวานสวยๆเลย น่ารักตะมุตะมิ ผึ้งหวานจ้า ผึ้งหวานสวยๆเลย เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้ว สองดอก เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว หนึ่งดอกค่ะ หนึ่งดอกสวยๆสวยๆจ้ะ สวยๆจ้า จ้าเอ๋ แอบอยู่ตรงนี้เองหนึ่งดอก อีกแล้วค่ะหนึ่งดอก หนึ่งดอกหนึ่งดอก
สวยมาก
ถุงจ้า เห็ดจ้าสูงยาวเข่าดี เห็ด ผึ่ง หางนกยูงปะบางคนก็เอิ้นเห็ดผึ่งสาดบางคนก็เอิ้นเห็ดผึ่งนกยูง นี่ สวยๆ ดอกนึงจ้ะ ผึ่งหวานดอกนึงละ ผึ่งมาเนาะ ผึ่งหวานจ้าดอกสวยๆเลย นี่ เป็นกอกอเลยพี่น้อง เอ้ย สวยมากเลย นี่ นี่กระโดดบักใหญ่อันนี้ นี่โรยชราแล้ว
โรยเลยสีปูนน้ำแน่ไปค่ะ
สามดอกจ้า สามดอกเลยสวยๆผึ้งหวานจ้า
ไปลูก ไปเสียตัวใดง่ายบ่ได้
บอ
บอกเขาทิ้ง
น่าสิใส่กระตาข่อยหยัง
ฮะ
คิดใส่กระตาข่อยบ่
บ่
หวานจ้ะ ผึ้งหวานจ้า นี่ ดอกน้อยๆอีกนี่ นี่จ้ะ สวยๆเลย นี่ สเตปโพเห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้อง ปาดนี่ ดอกงามเลยค่ะ นี่ดอกงามเลยเด้อ นี่ ซิวบงนี่พี่น้องนี่ กำลังสวยเลยค่ะ นี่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  ดอกน้อยๆนี่ นี่จ้า นี่จ้านี่จ้า ผึ้งหวานสวยๆเลย นี่ มันออกมันออกมันจะออกเป็นหมู่ๆเลยเด้ ออกเป็นหมู่เลยค่ะ สวยค่ะสวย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  จ้านี่ก็ได้เต็มตาได้เครื่องตาบ่เต็มหรอกจ้ะได้คนละเครื่องตา แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานนี่กำลังออกนี่ม่วงๆนี่ กำลังออก หมู่หนึ่งเป็นตาเป็นตาเลยจ้ะพี่น้องนี่ดอกสำนีแหละ
นี่ก็จะคิดถึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยจ้า
แค่นี้แหละ
เก็บเห็ดเนาะ
เดี๋ยวรอแม่ม่วนก่อน
นี่เบิ่ง นี่นะนี่นะ
ให้แม่ม่วนมาก่อนเดี๋ยวโทรหา
พี่น้องสาวเตเบิ่งว่าพี่สาวเตว่าพ่อเฮ็ดอัน
เสียขึ้นไงทีนี้
นี่ที่พี่น้องทุงเด้อพุ่นน่ะอีดอกนึงพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดปักใหญ่หนึ่งเด้ เห็ดผึ้งใหญ่มากเลย นี่ นี่จ้า นี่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 พี่น้องเบิ่งเด้อเอ้ย เห็ดผึ้งอะไรใหญ่มากเลย นี่ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจ้า สวยๆจ้าพี่น้องจ้า พอแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูง เมื่อกี้ก็พอนี่เห็นบ่พี่น้องเบิ่งเชื่อเชื่อกำลังเกิดขึ้นเต็มเลยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่อันนี้คือเชื่อเห็ดเบิ่นี่ เต็มเลยต้องถมไว้ขึ้นก่อน เห็ดแล้วเชื่อเบิ่งเชื่อเห็ดไปซื้อ ถมไว้เห็ดมันจะเกิดนี่เชื่อเห็ดเต็มเลย เนี่ยค่ะ นี่จ้า สวยๆจ้า
มาบ่ทันเนาะ
เต็มตาจ้ะเต็มตา โกโลเลย
นี่นะเฮ็ดนี่นะ
มื้อนี้หมานอยู่จ้ามื้อนี้หมานอยู่จ้าเต็มตาจ้า เต็มตาเลย มีแต่ผึ่งผึ่งหวานผึ่งอีหยังเนาะอันนี้ก็เป็นผึ่งผึ่งหวานนะจ๊ะแต่ว่าจะซื้ออีหยังบ่ฮู้คือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า